พระพุทธเจ้าเกิดก็อยู่กับผืนดินธรรมชาติตรัสรู้อยู่กับผืนดินธรรมชาติ และกับปรินิพพานก็อยู่กับผืนดินธรรมชาติ อาจจะเป็นที่ที่หลายๆคนรู้สึกแช่มชื่นเบิกบานว่ามีบุคคลคนนี้เกิดขึ้นมาดีจังเลย แต่อีกหลายๆคนมองว่านี่คือสถานที่สังเวชที่ชัดเจนที่สุด แต่เดิมมนุษย์ไม่เคยมีอิสรภาพ ท่านเกิดมาเพื่ออะไรฮะพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาบนโลกนี้ เพื่อประกาศอิสระให้กับมนุษย์ ทุกวันนี้เราก็เอาตัวเองกลับเข้าไปในกรงเหมือนเดิมเนาะ
Welcome to Nepal.
Bin पूछे
Welcome to Nepal.
Come to Nepal เปาเปา
मेरा नाम और पता,
Welcome to Nepal.
रस्मों को रख के
อ้าว คันนั้นเติมน้ำมันแล้วคันนี้ยังไม่มีน้ำมัน
परे। चार कदम बस चार कदम, चल दो ना साथ मेरे। बिन पूछे मेरा नाम और पता, रस्मों को रख के परे। चार कदम बस चार कदम, चल दो ना साथ मेरे। बिन कुछ कहे बिन कुछ सुने, हाथों में हाथ लिए। चार कदम बस चार कदम, चल दो ना साथ मेरे। बिन कुछ कहे बिन कुछ सुने, हाथों में हाथ लिए। चार कदम बस चार कदम, चल दो ना साथ मेरे।
เมื่อครู่นี้นะครับเราได้เดินผ่านพระพุทธเจ้าน้อยมาแล้วนะครับแต่เราจะเข้าไปด้านในนะครับ เป็นสถานที่ที่เจ้าชายสิทธัตถะประสูติไปดูข้างในกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้าง
เป็นซับซ้อนขนาดนี้เห็นไหมแล้วมันมีแบบเห็นอิฐเห็นไหม
จะเป็นจุดทางเข้าทางออกนะครับ ที่เราเข้าไปกราบสักการะนะครับ จุดที่มีหินแล้วก็มีรอยเท้าพระพุทธมีพระบาทรอยพระบาทของพระพุทธเจ้านะครับ ในช่วงที่ประสูติด้วยแล้วก็มีหินด้านบนด้วยครับแต่เขาห้ามถ่ายก็เลยเก็บบรรยากาศได้ประมาณนี้ให้ดูนิดนึง
สถูปที่มันเป็นแฉกเป็นสี่เหลี่ยมเป็นสี่แฉกเขาก็เชื่อว่าเป็นสถูปที่ สี่เทพที่ปกป้องพุทธศาสนาคือใครฮะ ท้าวจตุโลกบาลมาสักการะตอนที่พระพุทธเจ้าประสูติอันนี้เป็นความเชื่อนะ คืออันนี้
มีแสงสว่างจาก
ต้นที่ล้อมๆไว้ตรงที่ตะกี้พระอาจารย์อยู่ที่เขาเป็นล้อมกันเยอะๆแล้วก็ต้นอย่างเงี้ย คืออันเนี้ยเป็นในความมหายานที่เขาเชื่อว่ามันเป็นอีกต้นหนึ่งที่พระพุทธเจ้าอาจจะประสูติแบบสไตล์ประมาณเนี้ย จริงๆอ่ะตอนพระพุทธเจ้าประสูติตรงไหนเราไม่รู้หรอก มันไม่มีใครรู้อ่ะ แล้วในที่บันทึกไว้คือมันมีสองไงตอนนี้เหลือหนึ่ง เอาไว้ข้างล่าง มาไม่มีแล้วฮะ มาไม่มีแล้ว อันนี้คือ นี่อักษรนี่ตรงนี้ <coughs> อันนี้คำแปลของอักษรพราหมีตรงนี้ ของเดิม ใช่
ชัดขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่แล้ว เอาไปถ่ายตรงอักษรตรงนั้นได้
What?
แปลอยู่ตรงนี้คำแปลอยู่ตรงนี้เดี๋ยวแปลให้ฟังก็ได้แต่ว่าคำแปลอยู่ตรงนี้ เขาแปลว่าปิยทัสสีปิยะแปลว่าผู้เป็นที่รักใช่ไหมทัสสีก็คือกว้างใหญ่ไพศาลแผ่ออกไปใช่ไหม ได้เดินทางมานี่หลังจากแต่งงาน มา20 ปี ตั้งแต่แต่งงานมานี่เพื่อมาสักการะสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าก็เลยสร้างอันนี้ไว้เป็นที่ระลึก แล้วไอ้ตรงก้อนข้างๆก็คือหัวเสา เห็นตรงฐานบัวไหม นี่หัวเสาที่เขาก็เก็บมาแล้ววางเอาไว้ก็ตาม ภาพลายสลักก็คือรู้ว่าข้างบนหัวเนี่ยเป็นหมา แล้วก็ถ้าใครสังเกตเขาบอกว่าปกติมันจะมีธรรมเนียมของคนพม่าคนศรีลังกาคนนู้นคนนี้ที่จะเอาเส้นผมตัวเองอ่ะดึงเส้นผมตัวเองหรือตัดเส้นผมตัวเองอ่ะแล้วไปยัดไปแปะไว้ในเสา ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ เป็นการสักการะบูชาอะไรอย่างเงี้ยผมเราเนี่ยใครอยากเด็ดผมตัวเองก็ตามสบาย อันนี้นะครับคือบริเวณ เขาสันนิษฐานเนาะเขาเรียกว่าสันนิษฐานเพราะว่า ตอนพระพุทธเจ้าประสูติไม่มีใครรู้ว่าประสูติตรงไหนแน่นอนนะฮะก็มีการสร้างไว้เป็นที่ระลึกอยู่ตรงนี้เฉยๆนะก็เก่าแค่ไหนก็คือในพุทธศตวรรษที่3คาดการณ์ว่า3เนาะ3แปลว่าปี300ประมาณปี300เนาะก็ค่อนข้างเก่ามากอยู่แล้วก็ถ้ากี้ใครเห็นข้างในเนี่ยมันมีหลายชั้นใช่ไหมมันจะมีแบบ เก่าเก่ามากเนาะแล้วก็ข้างนอกใหม่หน่อยก็คือสมัยพระเจ้าอโศกเนี่ยมาเจอสถูปแล้วก็สร้างครอบเข้าไปอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้เสาต้นนี้คือเสาอโศกนะและเป็นเสาอโศกที่มีตัวอักษรพราหมีชัดมากใครมาอยู่ด้านหน้าตรงนี้เนาะตรงนี้แล้วก็มองมาจะเห็นตัวอักษรพราหมีชัดเจน มากๆตรงนี้นะมาดูตรงนี้ได้ ส่วนคำแปลอยู่ข้างหน้าแปลให้ฟังนิดนึงก็ได้ก็คืออันนี้บอกว่า คิงนะหรือกษัตริย์แล้วเขาใช้คำว่าแปลภาษาไทยว่าปิยทัสสีปิยะแปลว่าผู้เป็นที่รักใช่ไหมพระเจ้าอยู่หัวผู้เป็นที่รักทัสสีก็คือแบบแผ่ขยายกว้างใหญ่ไพศาลออกไปเนี่ยได้มาเยือนที่นี่หลังจากที่แต่งงานมาแล้ว20ปีแปลว่าขั้นต่ำท่านน่าจะมีอายุประมาณ40อัพตอนที่มาที่นี่นะ40แล้วกันเนาะ40บวกบวก40เนี่ยท่านก็มาสักการะที่นี่เนาะเป็นสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้า ก็คือมีระบุไว้ชัดเจนคือตรงนี้โอเคไหมฮะตรงนี้เลยส่วนอันนี้อักษรเดิมนะฮะแล้วก็ข้างๆที่เป็นหัว ที่ตั้งอยู่กับพื้นอันนั้นคือหัวเสานะที่มันจะมีแบบเห็นลายๆเป็นดอกบัวบ้างไหม นั่นแหละแล้วก็ตามนี้ก็คือมันจะมีหินสลักที่ทำให้รู้ว่าบนหัว ข้างบนเนี่ยไม่ใช่สิงห์นะแต่เป็นม้า เนาะเป็นม้า ก็เป็นเสาที่ค่อนข้างสมบูรณ์นิดนึงเหมือนกัน แล้วก็สระน้ำที่ตะกี้เดินผ่านมาเห็นคนเอาไปจุ่มๆจิ้มๆใช่ไหม ก็คาดการณ์อีกเหมือนกันเนื่องจากว่าที่บอกว่ามันไม่มีใครรู้ exactly นะว่าจุดที่ท่านประสูติคือตรงไหนแล้วก็ในตำราเนาะในการบันทึกของพระเสวียนจ้างเนี่ยบอกว่ามันมีสระอยู่2สระ เนาะสมมติว่าสระนี้เป็นสระจริงก็คือว่าพระพุทธเจ้าประสูติแถวๆนี้แหละหรือตรงที่ตรงตัววิหารนี่แหละแล้วแม่เนาะท่านแม่ก็เอามาล้างตัว มาล้างตัวเองด้วยอาบน้ำนี่ก็คือในบ่อนี้สระนี้เนาะถ้าเป็นบ่อจริงแต่ว่าเขาสร้างไว้เป็นเครื่องระลึก เนาะ เนี่ยแต่ว่าวิหารในที่เล่าให้ฟังคือวิหารของฮินดูนะตอนนี้ไม่ใช่ของพุทธแล้วก็เห็นตรงยอดใช่ไหมตะกี้ยอดตรงสีทองๆจะเป็นสัญลักษณ์โลโก้ของเนปาล จะเป็น The Eyes of Nepal สถานที่นี้นะก็เชื่อว่าอาจจะมีหลายคนที่เคยมาเนาะ เป็นได้ยินครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งเดี๋ยวจะเฉลยฟังว่าใครเขาบอกว่าครูบาอาจารย์บอกว่าในบรรดาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยของสถานที่สังเวชนียสถานเนี่ยนี่คือสถานที่ที่หดหู่ที่สุด ที่เกิดความสังเวชที่สุด ทำไมเป็นอย่างนั้น เพราะมีการเกิดใช่แต่ถ้านึกลึกไปกว่านั้นอีกอ่ะเราจะค้นพบว่าเอ๊ะบุคคลคนหนึ่งเนี่ยที่จริงๆแล้วสมมุติว่าเขาไม่จำเป็นจะต้องเสียสละ มาบนโลกนี้ทำไมเขาต้องทนทุกข์ทรมานเจอความบัดซบทั้งหลายแหล่ในชีวิตเพื่อที่จะมีบารมีมากพอที่จะมาเกิดเนี่ย ถ้าไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ก็ได้ใช่ไหม อย่างครูบาอาจารย์ที่เป็นพระอรหันต์ต่างๆเนี่ยแล้วตัวท่านเองเนี่ยตอนที่เสวยชาติต่างๆเนี่ยได้เจอพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ได้ฟังธรรมแล้วก็สามารถสำเร็จมรรคผลเป็นพระอรหันต์ก็ได้แล้วใช่ไหม แต่ว่าท่านก็มีความคิดที่จะเสียสละใช่ไหมจึงบำเพ็ญบารมีต่อมาเรื่อยๆจนได้มาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าของเราเนาะซึ่งท่านเกิดมาเพื่ออะไรฮะเกิดมาเพื่อประกาศอิสรภาพ ใช่ไหมอิสรภาพให้กับมนุษย์แต่เดิมมนุษย์ไม่เคยมีอิสรภาพเนาะทุกวันนี้เราก็เอาตัวเองกลับเข้าไปในกรงเหมือนเดิมเนาะจากความเชื่อที่ว่าเราเกิดมาเนี่ยเราน่าจะโดนควบคุมบังคับบางอย่างเนาะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตได้ใช่ไหมครับอย่างที่เราเรียนรู้กันมาตลอดเส้นทางเนี่ยเรามีทั้งวรรณะเราเห็นวรรณะต่างๆใช่ไหมวรรณะกษัตริย์นี่ก็ยิ่งใหญ่ทำอะไรก็ได้ใช่ไหม เกิดมาจากส่วนไหนของพระพรหมก็ว่ากันไปไม่ใช่เรื่องเราเนาะ พราหมณ์ เนาะพราหมณ์ก็ยังดูสูงศักดิ์อยู่ใช่ไหมแพทย์พ่อค้าวานิชต่างๆใช่ไหมสูตรใช่ไหมหรือคนที่นอกวรรณะเลยคือจัณฑาลเนาะที่ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงไม่มีอะไรเลยเนาะในสมัยนั้นเนี่ยก็คนไม่ได้เป็นอิสระ พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาบนโลกนี้เพื่อประกาศอิสระให้กับมนุษย์ เนาะ <coughs> นี่ก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมืออย่างหนึ่งที่ทำให้รู้ว่าเฮ้ยบุคคลคนนี้เสียสละให้กับมวลมนุษยชาติมากขนาดไหนถึงยอมให้ตัวเองเนี่ยได้บำเพ็ญบารมีแล้วก็มาเกิด ขนาดนี้ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็จะเป็นการบอกสะท้อนกลับไปตัวเองในเบื้องง่ายๆว่าเราเกิดมาเนี่ย เราเกิดเป็นทุกข์ไหมฮะ เพราะฉะนั้นการเกิดเป็นทุกข์ที่สุดใช่ไหม ใครเกิดเป็นแม่ทุกข์ไหมฮะ ทุกข์ลูกใช่ไหม ใครเกิดเป็นสามีทุกข์เมียไหม ทุกข์ ใครเกิดเป็นเมีย ก็ทุกข์ผัวใช่ไหม เกิดเป็นลูกทุกข์พ่อแม่ไหม เป็นแฟนทุกข์แฟน เป็นคุณครู ทุกข์นักเรียนเป็นนักเรียน ทุกข์เพื่อน เป็นเพื่อน ทุกข์หมดเลยใช่ไหมเราเป็นอะไรเราก็ทุกข์เป็นอาจารย์ทุกข์ไหม ทุกข์มีตำแหน่งใหญ่โตเราก็ ทุกข์เป็นคุณหมอทุกข์ไหมฮะ ก็ทุกข์ ไม่มีอะไรเลยทุกข์ไหม ก็ทุกข์หมดแหละใช่ไหมเพราะนั้นเกิดเป็นอะไรก็ทุกข์อย่างนั้นใช่ไหม เกิดอยากเป็นคนรักก็ทุกข์แบบเป็นคนรักใช่ไหมเกิดอยากเป็นครูก็ต้องทุกข์ไปความเป็นครูใช่ไหมเกิดอยากเป็นพระก็ทุกข์แบบพระใช่ไหม เกิดเป็นแม่ทุกข์อยู่แล้วเรื่องลูกใช่ไหม ถ้าไม่มีใครเลยทุกข์ไหม ทุกข์จากการเปลี่ยนแปลงทุกข์จากสภาพร่างกายที่เปลี่ยนไปทุกข์จากการจากไปจากคนที่เป็นที่รักใช่ไหมสุดท้ายก็ต้องทุกข์จากที่ตัวเราเองต้องจากไปเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากทุกข์ ในฐานะเป็นคู่ครองทำไงฮะ ไม่ต้องเกิดใช่ไม่ต้องเกิดไม่ได้แปลว่าชีวิตอย่างเดียวเนาะ ไม่ต้องเกิดอยากจะเป็นครู ไม่ต้องเกิดอยากจะเป็นแม่ได้ไหม เป็นแม่โดยที่ไม่ต้องอยากเป็นแม่เนาะเป็นลูกโดยที่ไม่ต้องอยากเป็นลูกใช่ไหม ได้หมดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นสถานะอะไรก็ตาม ใช่ไหม <coughs> การเกิดของพระเจ้ามีมิติที่ลึกกว่านั้นอีก เกิดขึ้นมาเนี่ย เราก็จะมองภาพอย่างที่เราคุยกันว่ามีเรื่องของโลกกับเรื่องของธรรมใช่ไหม ในเมื่อมันเกิดมาแล้วเนี่ยเราต้องทำหน้าที่ของตัวเราให้ดีที่สุดใช่ไหมทุกคนต่างมาทำมาหากินมีอาชีพสุจริตบ้างเทาบ้าง <laughs> อย่างนี้เนาะแต่เพื่ออะไรอ่ะเพื่อยังประโยชน์ให้กับชีวิตเราใช่ไหมก็จะมีคำกล่าวว่าเอ๊ะเรายังไม่พร้อมเพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่พร้อมเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องศึกษาปฏิบัติธรรมก็ได้ใช่ไหม ก็เป็นเรื่องของกุศลเนาะซึ่งในความหมายในทางศัพท์พุทธศาสนาเขาเรียกว่าอัตตถะกับปรมัตถะ เราชอบคิดว่าเราต้องพร้อมก่อนเพื่อที่จะทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมได้ใช่ไหม การคิดอย่างนี้ก็ไม่ได้ผิดแต่เป็นความคิดเบื้องต้นที่เราทำตัวเราเองเนี่ยให้พร้อมในทางโลกเนาะมีเงินมีทองพอประมาณพออยู่ได้และค่อยทำตัวเองเป็นจิตอาสาในการไปช่วยเหลือมีน้ำจิตน้ำใจกับผู้อื่นก็เป็นความรู้เบื้องต้นที่ถูกต้องซึ่งใครก็ทำได้ พระพุทธเจ้ายังสอนเราต่อว่ารู้หรือเปล่าว่าการทำปรมัตถะ การทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นการรักษาจิตใจเราให้ผ่องใสเนี่ยมันกลับมาย้อนทำให้อัตถะหรือทำให้ประโยชน์ในโลกเราอ่ะยิ่งเจริญและสมบูรณ์ยิ่งขึ้นไป เพราะนั้นทางโลกเอื้อทางธรรมเพราะนั้นเราถ้าเราแยกเราก็บอกว่าทางธรรมเนี่ยก็เอื้อทางโลกเมื่อไหร่ก็ตามมาอยู่ในธรรมะนะมันก็จะเอื้อในทางโลกทำให้ทางโลกเราสมบูรณ์ยิ่งขึ้น สุดท้ายแล้วทางโลกที่มันสมบูรณ์ขึ้นจากธรรมะเนี่ยอัตถะเนี่ยมันจะย้อนกลับไปทำให้ ปรมัตถะสมบูรณ์ เราจะขาดอัตถะจากที่ไม่มีปรมัตถะเลยไม่ได้เวลาเรามีธรรมะมาเหนี่ยวนำจิตใจเราให้ไปในทางที่มันถูกที่มันควรใช่ไหมสุดท้ายแล้วทางนี้แหละมันจะย้อนกลับไปทำให้เราได้ บำเพ็ญได้ภาวนาได้พัฒนาจิตใจเราให้มันเจริญอย่างถึงที่สุดได้นั้นอย่าดูถูกเนาะในเรื่องปรมัตถะหรืออัตถะใดๆทั้งสิ้นนี่คือความหมายทั้งหมดของการเกิดมาอุบัติมาของคนที่มาประกาศอิสรภาพให้กับเรา อาจจะเป็นที่ที่หลายๆคนรู้สึกแช่มชื่นเบิกบานว่ามีบุคคลคนนี้เกิดขึ้นมาดีจังเลยแต่อีกหลายๆคนมองว่านี่คือสถานที่สังเวชที่ชัดเจนที่สุดเพราะบ่งบอกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นมาเป็นตัวอย่างทำให้เราเห็นว่าเกิดเป็นทุกข์เรามีการเปลี่ยนแปลงและการจากไปและตัวท่านเองก็ เสียสละเป็นอย่างมากในการที่จะ อุบัติขึ้นมาผ่านเรื่องราวต่างๆเพื่อมาประกาศอิสรภาพให้กับมนุษย์ ขออิสระจงมีแต่ทุกท่านนะครับ เย้ ครูบาอาจารย์ท่านไหนที่บอกไว้มีใครตอบถูกเดี๋ยวมีรางวัลให้นะ รางวัลอะไรไม่รู้พูดไปก่อน <laughs> ตรงนี้ค่อนข้างเป็นสถูปที่ค่อนข้างเก่ามากเก่ามากๆเลยเป็นแบบต้นๆเลยอย่างที่บอกอ่ะก็คือช่วงศตวรรษที่3ใช่ไหมปีประมาณ300คือก่อนพระเจ้าอโศกอีกนะพระเจ้าอโศกมาเนี่ยเป็นสถูปแล้วเขาก็แค่สร้างปรับปรุงเพิ่มทำให้มันใหญ่ขึ้น นี่ตรงนี้ก็จะมี สุกุนะไม่ใช่ <laughs> อันนี้คือ สถูปตรงนี้จะมีเรียงกัน6ใช่ไหมคือสถูปพวกนี้เขาไม่รู้แบบเป๊ะๆหรอกว่ามันเกิดขึ้นอะไรจากอะไรอย่างเงี้ย อีกาภาษาอังกฤษว่าอะไรฮะ มีคำหนึ่งเรียกว่า raven ต่างกันไหม ต่างอันนี้คือ crow raven อ่ะคือคนไทยอ่ะมันจะมีคำเรียกเขาเรียกว่าอีกาใช่ไหมแต่มันไม่มีแยกกันไงแต่ว่าเขาแยกกัน ถ้า raven จะตัวใหญ่ๆกว่าส่วนใหญ่จะดำเมี่ยมใช่ไหมแล้วก็ฉลาดมากมีอายุยืนยาวมากฉลาดเท่ากับแบบคนอายุ20อะไรเงี้ยอาจจะฉลาดกว่าคอมเลย อยู่ใกล้ อ่ะลองดูนะตรงนี้ก็ประมาณนี้ใครอยากตรงไหนเลื่อนเดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในอีกรอบนึงก็ได้นะครับ นะอยากให้เล่าให้ฟังว่าแถวนี้ก็จะเป็นป่าทั้งหมดเลยเนาะตรงนี้เป็นป่าระหว่างการเดินทางของท่านแม่เนาะท่านแม่จะเดินทางเพื่อไปคลอดที่เป็นธรรมเนียมใช่ไหมที่หมอโบเล่าให้ฟังแล้วว่าเดินทางแล้วทำไมต้องเดินทางท้องแก่ด้วยก็ไม่เข้าใจอ่ะ มันแบบจะโอ้โหอยู่แล้วอ่ะ เพื่อที่จะกลับใช่ไหมเพื่อจะกลับไปแล้วก็คลอดระหว่างทางเนาะก็เลยมีการเหนี่ยวกิ่งไม้ที่เล่าให้ฟังว่าความเชื่อในเถรวาทกับมหายานต่างกันเนาะแต่ช่างมันเถอะ ให้สังเกตว่าพระพุทธเจ้า เกิดก็อยู่กับผืนดินธรรมชาติตรัสรู้อยู่กับผืนดินธรรมชาติและกับปรินิพพานก็อยู่กับผืนดินธรรมชาติเป็นเรื่องที่ สำคัญมากๆนะซึ่งมีประโยชน์กับพวกเราในการใช้ชีวิตด้วยพระพุทธเจ้าจะพูดคำหนึ่งบ่อยมากว่าสถานที่ที่เหมาะสมกับการใช้ชีวิตของมนุษย์คือสถานที่ที่เป็นรมณี รมณีคือมีความเหมาะสมสภาพอากาศมีดินมีต้นไม้มีท้องฟ้ามีสายน้ำเป็นเรื่องสำคัญเนาะแล้วก็ไม่มี PM 2.5 นะฮะ มันจะเป็นทริปที่มันครบทุกอย่างเลยเพราะว่าที่ที่เราจะไม่ได้ไปเราเลยได้ไปเราจะไปสถานที่ที่พญานาคหวงแหนพระธาตุมากซึ่งพระบรมสารีริกธาตุยังไม่ถูกขุดขึ้นมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นั่นคือเราจะไปที่ รามคามสถูปต่อจากนี้นะครับ